โสดรับวันวาเลนไทน์ พลอย เฌอมาลย์เลิกแฟนฝรั่งรุ่นน้อง แฟนคลับแห่ให้กำลังใจ โสดรับวันวาเลนไทน์ พลอย เฌอมาลย์นางเอกชื่อดัง โพสต์ประกาศสถานะโสดผ่านทางอินสตาแกรมส่วนตัว ต้อนรับวันวาเลนไทน์ ก่อนหน้านี้นางเอกสาวได้เปิดตัวคบแฟนหนุ่มฝรั่งรุ่นน้อง อเล็กซานเดอร์ไปหวานฉ่ำเมื่อต้นปี หกสาม หลังจากที่เธอโสดมานานหลายปี ไม่ได้เปิดใจรับใคร ทำเอาแฟนๆต่างดีใจกับความรักครั้งนี้ของสาวพลอยเป็นอย่างมาก เพราะดูเหมือนเจ้าตัวมีความสุข ดูกระชุ่มกระชวยสดใส แต่ในระยะหลังมีแฟนๆจับสังเกตว่าพลอยกับหวานใจหนุ่มไม่ค่อยมีรูปคู่กัน จึงเข้าไปถามใน ไอ จี เธอก็ตอบกลับมาเพียงสั้นๆว่าฝ่ายชายอยู่ฮ่องกง และด้วยสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า จึงทำให้พลอยและหวานใจหนุ่มไม่ค่อยได้เจอกัน และต้องห่างกันไปในที่สุด แต่ล่าสุดเมื่อวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ สาวพลอยก็ได้ประกาศสถานะโสดของตัวเอง ต้อนรับวาเลนไทน์ว่า แฮปปี้วาเลนไทน์ค่ะ คุณมัมโสด รักๆทุกคน ซึ่งก็มีแฟนๆเข้ามาให้กำลังใจพร้อมบอกรักและส่งหัวใจให้กับสาวพลอยกันอย่างล้นหลาม ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสด